วันนี้ นะ ก็แจกแต่เงินนะครับกู้เงินมาแจกแล้วก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะครับแล้ววันนี้ก็ยังนะไม่ยอมที่จะพัฒนาปรับปรุงตัวเองก็ยังห่วงอำนาจอยู่ นะครับเราก็เลยคิดว่าผมเชื่อว่านะ10 ปีข้างหน้าเราน่าจะเป็นประเทศที่ล้าหลังกว่าเวียดนาม นะ วันนี้นะกฎหมายหลายๆหัวข้อนะควรจะต้องยกเลิกนะครับ ควรจะต้องยกเลิกเพราะไม่มีประโยชน์เลย กลายเป็นเครื่องมือในการหากินของเจ้าหน้าที่รัฐ นะ ประชาชนดัดแปลงรถเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับไม่ได้ดัดแปลงเพื่ออันตรายนะครับทำให้รถสามารถบรรทุกได้มากขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้น นะครับมีความปลอดภัยมากขึ้นกับถูกจับ นะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ รถในสภาพเดิมนะครับไปบรรทุกหนักๆก็อันตรายอาจจะแหนบหักเพลาหัก หน้าห้อยท้ายเชิดอะไรกันต่างๆนานานะครับแต่กับไม่ผิดกฎหมายครับ สิ่งนั้นมันควรจะเป็นเรื่องที่น่าจะผิดกฎหมายเพราะคุณใช้รถที่ บรรทุกน้ำหนัก ไม่เหมาะกับ สมรรถนะของรถแต่ประชาชนไปดัดแปลงปรับปรุงนะครับกลายเป็นเรื่องที่ผิดนะครับ ประเทศอื่นเขามีแต่ส่งเสริมนวัตกรรมแต่บ้านเราเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้ ทุกอย่างถูกสงวนไว้กับนายทุนกับมหาเศรษฐีหมด วันนี้เด็กๆลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่ออนาคตของพวกเขากับถูกยัดข้อหา ไม่ให้ประกันตัวอีกต่างหากนะครับ วันหนึ่งนะครับคนผู้ใหญ่ในยุคนี้คุณจะต้องเสียใจถึงแม้ว่าคุณตายไปแล้วนะครับวิญญาณคุณก็จะไม่มีความสุขเพราะลูกหลานกำลังตกตะกรรมลำบาก นะครับ ผมกล้าพูดเลยนะครับว่า ลูกหลานใน10 ปีข้างหน้า20 ปีข้างหน้ามันจะด่าตระกูลมันนะ ว่ามึงทำเหี้ยอะไรกันวะทำไมกูถึงลำบากขนาดนี้ ถ้ามันเรียนประวัติศาสตร์ถ้าประวัติศาสตร์ไม่บิดเบือนมันจะรู้แล้วว่าประวัติศาสตร์เราเนี่ยแม่งถูกเขียนด้วยการบิดเบือนโดยตลอด มันคงจะบอกโอ้ทำไมยุคนั้นมึงทำไมทำกันแบบนี้ วันนี้จากเราที่เป็นประเทศนำหน้าในอาเซียนนะครับวันนี้เรากลายเป็นประเทศที่ล้าหลัง เราแพ้แม้กระทั่งพม่า กัมพูชา ลาวอย่างเงี้ย มันน่าช้ำใจไหมอยากครับหลายๆประเทศในที่เคยเจริญในยุโรปวันนี้ล่มสลายนะครับ แต่เราไม่รู้จะทำยังไงครับวันนี้นะเขาก็ยังหวงอยู่ในอำนาจก็ยังไม่ยอมไปนะครับการอภิปรายคุณก็เห็นว่าเขาตอบแล้วไม่ได้เรื่องถามวัวตอบควาย แต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงดี นะครับนักการเมืองก็ แบบเล่นการเมืองเพื่อผลประโยชน์ ใช่ไหม วันนี้การปฏิรูปอะไรไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ7 ปีที่ผ่านมาไม่มีการปฏิรูปการเมืองไม่มีการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งตามที่มันเคยโม้ไว้นะครับ สรุปไม่มีเหี้ยอะไรเลยจริง การเมืองก็ไม่ปฏิรูปแถมยังน้ำเน่าหนักกว่าเดิมอีก ตำรวจก็ไม่ได้ปฏิรูปเห็นไหมคุณเห็นไหมว่ามี เรื่องเน่าๆในวงการตำรวจมากมาย ประชาชนเราอยู่อย่างสิ้นหวังใช่ไหมวันนี้ ประชาชนแย่งกันลงทะเบียนแทบตายห่า นะครับหนี้สินก็พ้นล้นทนตัวนะครับ ใครแข็งแรงก็รอดใครอ่อนแอก็ลำบากไปนะครับ ทั้งที่เรามีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์นะประเทศเราเนี่ยควรจะเจริญที่สุดนะครับเพราะสมัยก่อนนะ50 ปีแล้วในคนอื่นเขามีแต่สงครามเรานี่ปลอดภัยมาโดยตลอดนะครับเราไม่มีสงครามเราไม่เคยถูกลุกรานเราไม่เคยถูกยึดเป็นเมืองขึ้นนะครับ เราควรที่จะเจริญที่สุดนะเราควรจะเจริญกว่าสิงคโปร์ทำไมวันนี้เราแย่กว่าสิงคโปร์ครับ สิงคโปร์เป็นเพียงแค่เกาะเล็กๆไม่มีทรัพยากรอะไรเลยนะแต่วันนี้นะคุณดูครับสิงคโปร์ทำรูปปั้นนะครับ Merlion นะครับสิงโตที่มีหัวเป็นสิงโตหางเป็นปลาเนี่ยนะมาจากคำว่า mermaid บวก lion นะกลายเป็นเมอร์ไลออน ไอ้สิงโตตัวนี้นะแม่งทำเงินเข้าประเทศสิงคโปร์มหาศาลครับนักท่องเที่ยวแห่แหนไปสิงคโปร์เพื่อจะไปถ่ายรูปไอ้ตัวนี้ mermaid ไอ้เมอร์ไลออนนี่นะครับนี่ดูครับแล้วประเทศเขากลายเป็นมหาอำนาจวันนี้ชาวสิงคโปร์บินไปได้เกือบทั่วโลกโดยไม่ต้องขอวีซ่าแต่ประเทศไทยเรามีทุกอย่างครับ เรากลับกลายเป็นประเทศที่ล้าหลังมากเพราะเราไม่มีประชากรที่มีคุณภาพ นะต้องโทษประชากรไทยด้วยนะครับ ที่ไม่รู้จักคิดยังมีไทยลูกนกเยอะ นะวันๆก็แบมือขอแล้วก็ถึงเวลาไม่ได้อะไรดังใจก็แหกปาก ขายข้าวไม่ได้ก็แหกปาก ขายยางไม่ได้ก็แหกปากน้ำท่วมก็แหกปากไฟไหม้ก็แหกปาก แหกปากเป็นอย่างเดียวก็ไอ้ไทยลูกนกนะครับไม่เคยรู้จักการป้องกันก็รู้อยู่ประเทศนี้นะมันเป็นแบบนี้มาทุกปีหน้าฝนจะต้องน้ำท่วม หน้าร้อนจะต้องน้ำแห้ง ใช่ไหมครับมึงปลูกข้าวเยอะมันก็ขายราคาตก แต่ก็ไม่รู้จักการปรับตัว ถึงเวลาก็แหกปากรอรัฐบาลช่วยรัฐบาลก็ทำเป็นอย่างเดียวคือจ่ายเงินพยุงราคามั่งประกันราคามั่งชดเชยบ้างเยียวยามั่งก็มีแค่นี้ประเทศนี้ไม่มีเหี้ยอะไรไปมากกว่านี้หรอกครับ เห็นไหมแล้วประชาชนก็ยังเคยชินติดสันดานเสียนิสัยที่ชอบแหกปาก ถึงเวลาก็แหกปากเรียกรัฐบาลช่วย นะครับถ้าคนไทยพวกนี้ไปอยู่ที่ประเทศอื่นคงอดตาย ใช่ไหมผมนึกบอกว่านี่ที่ผมมานั่งไลฟ์สดเนี่ยนะผมต้องการสร้างนักรบทางความคิดนะ ฟังผมไม่ต้องเชื่อผมแล้วครับเก็บไปคิดก็พอ นะเก็บไปคิดก็พอแล้ว อย่างน้อยคุณดูแลตัวเองได้ดูแลครอบครัวได้ผมก็หมดห่วงนะครับใช่ไหมครับ เห็นไหมแล้ววันหนึ่งคุณร่ำรวยขึ้นมามีฐานะคุณก็อย่าลืมดูแลสังคมผมขอแค่นี้เองผมไม่ได้ขออะไรมากกว่านี้เลยนะครับ นะผมยอมเสียเวลาทุกวันวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยที่มานั่งคุยพวกเราเนี่ยผมต้องการให้คนฟังแล้วคิด ของผมไม่แจ้งเตือนเลยนะ ก็พยายามนะเข้ามาสื่อสารบ่อยๆกดไลค์กดแชร์คุยพูดคุยนะครับคอมเมนต์บ่อยๆนะกลับไปดูโพสต์เก่าๆผมกดไลค์กดอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็เกิดมันก็จะปลดล็อกให้นะครับนะวันนี้ประเทศเราถึงว่าเป็นประเทศที่น่าสงสารอาภัพมากเลยนะครับ มันมีเรื่องนิทานตลกอยู่เรื่องนะครับที่เขาบอกว่าอะไรครับ เทวดาใช่ไหมบินนะเทพเจ้าบินไปเหาะไปทั่วประเทศก็เอาอะไรไปโยนลงนะครับนะถุงของขวัญของนะครับก็โยนลงเอาภูเขาไฟฟูจิไปให้ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ เอา อะไรไปให้เมืองจีนอะไรครับ แต่เพิ่นเหาะมาเลยขาด ถุงขาดตรงประเทศไทยนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดเลยหล่นอยู่ที่ประเทศไทย หันมามองดูอ้าว ทำไงดีวะไอ้นี่มันจะเจริญกว่าเขาส่งนักการเมืองลงมานะครับประเทศเราเลยไม่เจริญนะครับประเทศอื่นก็มีอ้าวไอ้นี่มึงเจริญมากใช่ไหมเดี๋ยวมึงเอาแผ่นดินไหวไปไอ้นี่เอาภูเขาไฟระเบิดไปใช่ไหมไอ้นี่มึงเอาน้ำท่วมไปนะแต่ประเทศไทยแม่ง ของดีๆหล่นประเทศไทยหมดเลยนะครับไม่มีอะไรเลย นะแผ่นดินไหวก็ไม่มีภูเขาไฟก็ไม่มี งั้นส่งนักการเมืองมาให้มึงแล้วกันนะครับ เราก็เลยได้ นักการเมืองชั่วๆเข้ามาประเทศเราเลยเป็นแบบนี้อันนี้วันนี้ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องเริ่ม สร้างคนนะครับตอนนี้อายุผมก็เริ่มเยอะแล้วใช่ไหมครับ ก็น่าจะเป็นคน ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์มาพอสมควรนั้นสิ่งที่ผมมานำมาเล่ามาแชร์นะครับ ให้คนได้ฟังเนี่ยครับ มันก็น่าจะช่วยเสริมสร้างแนวคิด กระตุกต่อมจริตนะครับนะฮะ ให้คนได้ตื่นตัวขึ้นนะไม่ใช่วันนี้นะครับยังรออยู่คุณยังฝันนี่ครับว่าวันนี้จะมีนักการเมืองคนไหนมาทำให้คุณร่ำรวยขึ้น นะ คุณยังคิดเหรอว่าจะมีนักการเมืองคนไหนที่มันรักประชาชนและแม่งทำเพื่อประชาชนจริงๆคุณเห็นไหมครับว่าแม่งไม่ทำอะไรก็จะย้ายพรรคย้ายพวกเอานู่นเอานี่ครับ นักการเมืองพวกนี้เหรอครับที่จะมาบริหารประเทศสิ่งเดียวที่ผมจะทำได้คือต้องรอให้พวกเราเนี่ยแหละครับ นำสิ่งที่ผม แชร์ให้ฟังครับเอาไปประยุกต์ เอาไปเผยแพร่ต่อ นะครับใช่ไหมครับแล้วก็ต้องสอนลูกสอนหลาน แล้วก็คนไทยต้องสนใจการเมืองครับ จะมาบอกว่าไม่สนใจการเมืองไม่ได้นะครับเพราะการเมืองมันคือทุกอย่างในประเทศนี้นะครับ ตั้งแต่คุณเป็นตัวอสุจิ และเจาะเข้ารังไข่ได้นะครับคุณได้รับการคุ้มครองโดยกฎหมายแล้วนะครับกฎหมายเกิดจากการเมืองนะครับฉะนั้นใครบอกว่า ใครไม่สนใจการเมืองคุณเห็นแก่ตัวนะครับ การเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับข้าวที่คุณกินนะครับก็เกิดจากการเมือง มีการเมืองเข้าเกี่ยวข้องน้ำประปาที่คุณใช้อาบใช้ดื่มใช้ทั้งหลายแหล่ไฟฟ้าที่คุณใช้ถนนหนทางพวกนี้ล้วนเกิดจากการเมืองทั้งสิ้น ถ้าเกิดใครบอกไม่สนใจการเมืองนี่คุณกำลังเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอย่างมากเลยนะ คุณเป็นเจ้าของหนึ่งเสียงที่มีค่ามาก คุณจะส่งเสียงของคุณเนี่ยไปมอบให้ใครคุณต้องดูให้ดีๆนะครับเห็นไหมครับคุณส่งโจรเข้าสภามากี่ปีแล้วตั้งแต่2475ถึงเวลาหรือยังที่พวกเราต้องลุกขึ้นมาดูแลการเมือง ดูแลสิทธิ์ของเราใช้อำนาจของเรานะ เราต้องช่วยกันตรวจสอบถ้าเกิดเราไม่สนใจการเมืองเราไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเรารัฐบาลเอาเงินเราไปถลุงวันนี้เรามีหนี้กี่แสนกี่ล้านล้านแล้วดีกว่าครับคุณรู้ไหมครับ ในขณะที่รายได้ประเทศเรานะครับน้อยลงน้อยลงนักลงทุนก็ย้ายหนี GDP ก็ตกต่ำแต่เราก็มีหนี้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ประเทศเราจะทนแบบนี้ได้กี่ปีเราจะกลายเป็นประเทศล้มละลายหรือเปล่า อีกหน่อยเราเอาประเทศไปจำนำอีกไหมเอาประเทศไปจำนำเพื่อจะกู้เงินเข้ามาท้ายสุดเขาก็ต้องบังคับให้เราขายทรัพย์สิน หรือก็ต้องแก้กฎหมายเพื่อให้ต่างชาติมาถือครองสิทธิ์ในประเทศเราเขาถึงจะยอมให้เรากู้เงินนะครับ